ครับเดี๋ยวไปดูของแถมให้ลูกค้านะครับลูกค้าช่างที่มาเปิดบิลนะครับ ตอนนี้ ลูกค้าช่างมาเปิดบิลเดี๋ยวเขาแล้วก็ใส่ของให้ลูกค้าก่อน นะครับ อืมไป
อืม <laughs>
เผื่อไปใช้ได้ครับ เดี๋ยวนะ ครับ เดี๋ยวนะ อันนี้ มีอะไรอีกไหมเนี่ยเราเยอะแยะไปไหนหมดวะ เดี๋ยวนะครับหาอยู่ มีอะไรบ้างอ่ะพี่มีอะไรน่าสนใจไหม
เยอะแยะเลือกไม่ถูก
มาลูกค้ามาเปิดบิลนะครับเดี๋ยวเอานี้ไปให้เลยเยอะมาก สนิมกินไปหมดแล้วไปไปให้ลูกค้านี่เยอะมากเลย ไปตามมาตามมา อันนี้ของแถมพี่นะ ไม่รู้ว่าพี่ไปไปไอ้นั่นเผื่อไปใช้ได้นะพี่
อ่ะครับครับ
มั่วไปพี่ผมอะ ฝากไปฝากไปทิ้งที่ร้านด้วย เผื่อใช้ได้ไม่ใช่แล้ว
ครับผม
ครับ